เราภูมิใจที่ได้เห็นคนไทยมั่นคง
สวัสดีครับ ผมธนงพิทยะ ประธานกรรมการบริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชนครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชน ผมใคร่ขออวยพรให้บริษัทประสบแต่ความเจริญก้าวหน้า และขอให้พนักงานทุกคนนั้นมีแต่ความสุขและความเจริญตลอดชั่วกาลนานครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่บริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชน ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่น จากหอการค้าไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนี่ก็คือเครื่องการันตีถึงปณิธานที่เรายึดมั่นมาโดยตลอดกว่า หก ทศวรรษได้เป็นอย่างดี ว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจประกันภัยของไทยให้มีความแข็งแกร่ง และพร้อมตอบสนองทุกความต้องการที่แตกต่างได้อย่างครบถ้วน ด้วยบริการที่อบอุ่น และซื่อสัตย์จริงใจ พร้อมมอบสิ่งดีๆ ให้แก่ผู้ถือกรมธรรม์ทุกคน
ภูมิใจกับองค์กรที่มั่นคงมาตลอดกว่า หกสิบ ปี บริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชน คือบริษัทประกันวินาศภัยของคนไทย ที่มีความมั่นคง และมีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจ ซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยมากกว่า หกสิบ ปี ประกอบด้วย สาม พันธมิตรหลักที่มีความแข็งแกร่งทั้งทางด้านการเงิน และการบริหารแบบมืออาชีพ ประกอบไปด้วยกลุ่ม Zurich Financial Service ตระกูลพานิชชีวะ และตระกูลศรีเฟื่องฟุ้งปัจจุบันเรามีทรัพย์สินมากกว่า สามพัน ล้านบาท เงินกองทุนมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท และทุนจดทะเบียนชำระเต็ม สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพียบพร้อมด้วยทีมงานที่แข็งแกร่งกว่า ห้าร้อย ชีวิต มีสาขาและศูนย์บริการทางด้านการประกันภัยมากกว่า เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ ภูมิใจที่ได้เห็นความมั่นคงของทุกชีวิตคุ้มครองด้วยหัวใจของเราตลอด หกสิบ ปี Protect with our hearts เพราะความต้องการของลูกค้าคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง เราจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เพื่อคุ้มครองและตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีรูปแบบผลิตภัณฑ์ดังนี้ หนึ่ง การประกันภัยทรัพย์สิน สอง การประกันภัยทางทะเลและขนส่ง สาม การประกันภัยรถยนต์ สี่ การประกันภัยสุขภาพ ห้า การประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล หก การประกันภัยวิศวกรรม เจ็ด การประกันภัยเบ็ดเตล็ด ภูมิใจกับเครือข่ายที่ครอบคลุมและรวดเร็ว เพราะเราเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีจะเกิดประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อผู้ถือกรมธรรม์ได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วและสะดวกสบายอย่างสูงสุดนั่นเอง ที่ผ่านมาเราจึงพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้พร้อมรองรับทุกความต้องการที่แตกต่างได้อย่างทันท่วงที ภูมิใจกับทีมงานที่แข็งแกร่ง เราพร้อมดูแลผู้ถือกรมธรรม์ทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยบุคลากรคุณภาพกว่า ห้าร้อย คน ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกอบรมเป็นอย่างดี ทุกคนพร้อมดูแลลูกค้าด้วยความมุ่งมั่นและซื่อสัตย์จริงใจ อันเป็นหัวใจหลักในด้านการบริการที่เรายึดมั่นมาตลอดกว่า หกสิบ ปี ภูมิใจกับบริการที่อบอุ่นและจริงใจ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะให้บริการผู้ถือกรมธรรม์อย่างครอบคลุมและรวดเร็ว เราจึงพัฒนาช่องทางการบริการที่หลากหลาย ทั้งสาขาและศูนย์บริการทางด้านการประกันภัยมากกว่า เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ ตลอดจนบริการ call center ที่พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภูมิใจที่ได้สานต่อสิ่งดีๆแก่สังคม ตลอดกว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา เราตระหนักถึงความสำคัญที่องค์กรต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เราจึงมีนโยบายในด้านการส่งเสริม และพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการไทยศรี Charity and Young Blood โครงการไทยศรี Green Innovation โครงการไทยศรีรักป่าชายเลน สมทบทุนมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี บริจาคผ้าห่มกันหนาวบ้านแม่หลัว จังหวัดแพร่ บริจาคอุปกรณ์การศึกษาโรงเรียนพาณิชย์ชีวะอุปถัมภ์เป็นต้น วันนี้ รางวัลประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่นจากหอการค้าไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือความภาคภูมิใจยิ่งของเรา จากนี้เราพร้อมก้าวไปอีกขั้น เพื่อให้ผู้ถือกรมธรรม์ทุกคน ภาคภูมิใจกับชีวิตที่มั่นคง และมั่นใจที่จะก้าวไปพร้อมกับเรา ทั้งในวันนี้และตลอดไป คุ้มครองด้วยหัวใจของเราตลอด หกสิบ ปี บริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชน